สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยสุรินทร์ Channel ครับผม พบกับผมเช่นเคยครับ บ่าวแว้ครับผม มื้อนี้ครับผมจะพาพี่น้องไปเก็บผลไม้เนาะครับเนาะ หมากไม้หรือผลไม้ตามฤดูกาลนะครับเนาะ นี่ก็อยู่นาบัวเฮาครับ นี่ครับ อยู่นาบัวครับ บัวก็บานแล้วครับผม นี่ครับ นาบัวครับผม ครับ ร้านกาแฟเฮาก็ตวมตาคาเฟ่ครับผม เก็บเปิดได้แล้วนี่แหละครับผม นะครับ พาพี่น้องไปเก็บนะครับเนาะ เก็บบัวนะครับเนาะ ไม่เก็บบัวครับ เก็บผลไม้ครับ นี่ครับ อันนี้ดอกกระเจียวนะครับเด้อ กระเจียวตัวนี้กินสดได้นะครับ กินสดได้ครับผม ดอกกระเจียว ฝั่งนี้บัวท่านได้ขึ้นหลายเลยครับพี่น้อง ฝั่งนี้เสียงห่างแน่ครับเนาะ นี่ครับ นี่เสียงห่างแน่ครับผม บัวนี่ครับ ห่างๆ แน่ เขาก็ขึ้น นี่เขาของปีที่แล้วนะครับนี่ ไปครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเก็บนะครับเนาะ ติดตามมาครับผม ตามมาครับ เดี๋ยวเขาเนี่ยเด้อนี่ อันนี้ซิมครับ ว่าจะพาไปเก็บอีหยังครับ ไปเบิ่งกันครับเนาะ ไปครับ ติดตามเบิ่งครับ มาครับผม ส่วนทุเรียนเฮากะตัดแล้วครับ กินแล้วนะครับเนาะ รสชาติสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวนี้ทำกันนะครับ เก็บเงาะครับผม กำลังจะสุกก็มีครับ นะครับ กำลังสุกก็มีนะครับ เดี๋ยวเก็บต้นนู้นครับ นะครับ เก็บกินได้ครับ ธรรมชาติครับผม ธรรมชาติ เงาะธรรมชาติครับผม ปูนน้องคนดกครับผม ดกมากๆ เลย เดี๋ยวผมพาเก็บเงาะ ทุเรียนต้นใหญ่มากนะครับนี่ นี่ก็สับปะรด ผลโกโก้สุกแล้วครับนี่ ครับผม เอามันผลโกโก้ครับนี่ เพิ่งขึ้นไปได้แล้วครับ นะครับ หลายหน่วยอยู่ครับติดนี่ นะครับ ผลโกโก้ นี่ครับ เอาไว้ก่อนครับ มันทันได้สุกดีปานใด แต่ก็สุกแล้ว นี่ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บบักเงาะ นี่ครับ หักเอาเลยครับนี่ ครับเนาะ เก็บไปฝากพี่ฝากน้อง นี่ครับ มันก็สิหน่วยบ่ใหญ่หรอกครับ แต่ว่าแห่งหวานครับผม หวานแบบธรรมชาติเลยครับ นี่ครับ โอ้ เนี่ยนะครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เก็บมาเลยครับ มันปลอดสารครับผม นี่ครับ ฝากพี่น้องเขาเบิ่งแล้วกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามมานำนี่เด้อครับเด้อ โอ้ย อึ๊บ นี่ครับ แมงมันหลายครับ มดมันหลาย นี่ครับ อึ๊บ เดี๋ยวครับผม คุณดกอยู่ครับ สูงๆ คุณครับ เอาทำได้อยู่ เด้อครับเด้อ มาฟังก็ได้ครับผม นะครับ ฟังคุณก็ได้ครับผม เยอะแยะเลยครับนี่ หน่วยน้อยจังซี่ เห็นว่าจังซี่เนี่ย เนื้อเต็มนะครับเด้อนี่ ครับนี่ เนื้อเต็มนี่ หวานครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ กินอย่างเดียวเลยครับผม ครับ วันนี้แดงหมดแล้วครับ เห็นไหมครับนี่ นะครับ เงาะสุกหมดแล้วครับ แล้วผมจะเก็บเด้อครับเด้อ ตอนนี้เด้อ นะครับ เก็บเงาะ ปะปนกันไปครับผม นี่ครับ นะครับ แต่เงาะสายพันธุ์นี้ก็เป็นเงาะสายพันธุ์เงาะโรงเรียนเนาะครับเนาะ เงาะพันธุ์โรงเรียนครับผม นี่ครับ นี่ครับ หน่วยถึงหน่วยบ่ใหญ่แต่หวานครับ เพราะว่ามันเป็นปลอดสารพิษครับผม ธรรมชาติเนาะครับเนาะ นี่ครับ เอาเก็บไปฝากพี่ต้อนน้อง ฝาก FC ครับผม FC ผู้ใดอยากกินกะมาหาบ่าวแว้ได้ครับเด้อ สิพอได้กินอยู่หรอกครับ ผู้ละหน่วยสองหน่วยครับ เพราะมันมีต้นเดียว มีหลายต้นนะครับ แต่มันสุกอยู่ต้นเดียวครับ นี่ครับ ตรงที่มันแตกเบิดครับพี่น้อง มันขึ้นรา อู้ ทุ่งสูงครับ ทุ่งสูงต้องเอาไม้มาหมิ่นเอาครับพี่น้อง เอาไม้มาสอยครับ ไม่ใช่ไม้มามิ่นนะครับเนาะ ไม้มาสอย เป่าตกลาวตกไทยพี่น้องเด้อ นี่ครับ เห็นไหมครับ ผลไม้เฮากะนี่แหละครับ ตามฤดูกาล ก็คือการเก็บเงาะนี่แหละครับ นี่ครับ มันกะบ่ได้หน่วยใหญ่คือจังเขาเจ้าใส่ยาเนาะครับเนาะ เร่งสารเร่งหยังเนาะครับเนาะ เฮากะปลูกแบบธรรมชาติครับผม ผมดูฝั่งข้างล่างก่อนเด้อ เดี๋ยวผมเก็บข้างล่างก่อนครับ อยู่หั่นแหละครับผม อยู่หั่นแหละครับ เดี๋ยวผมเก็บข้างล่างก่อนเด้อ นะครับ เดี๋ยวเก็บไปฝากพี่ต้อนน้องครับผม เก็บกินไปนะครับ มันแตกเบิดครับ มันถืกฝนครับพี่น้อง บอกว่ามันถืกฝนมันแตก หน่วยมันแตกนะครับเนาะ นะครับ มันถืกฝนมันแตกบอกว่า โอ้ มดกะหลายพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอฟซีทั้งหลาย นี่ครับ บ่าวแว้เก็บได้ถุงหนึ่งแล้ว บ่าวแว้อยู่ถุงหนึ่งแล้ว นี่ครับ ใส่ตะกร้าเลย <laughs> อู้ มดแดงครับพี่น้อง มดแดง นี่ นี่ก็แดงแดงครับผม อุ๊บ มันหลายกับ มันฝนตกนะครับเนาะ ฝนตกใส่มันก็แตก หน่วยมันแตก แตกเบิดครับพี่น้อง อ่ะ นี่ครับ นี่ครับ เข่งหนึ่ง ตะกร้าหนึ่งครับผม ครับผม โอเคครับ วันนี้มีอย่างไรครับผม เอาเก็บบักเงาะให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้เพจบ่าวแว้เขยสุรินทร์ Channel นะครับเด้อ คลิปหน้าจะพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังนะครับเนาะ รอติดตามเบิ่งครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวแว้จะขอลาไปก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ